กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วเนาะโดย มาพบพ่อวันนี้พ่อแม่พี่น้องเลยแม่น้องน้ำผิงขอมาหาทั้งสาวกล้วยมาหาตามหาน้องสาวคนหนึ่ง เป็นเคสของสาวกล้วยเนาะสาวกล้วยเคยถ่ายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยมีทั้งพี่ใจะดีเพิ่น ได้ฝากเงินมาทั้งสบุญว่าน้องสาวคนนี้เพิ่นกำลังอยู่โรงพยาบาลในตอนนี้ แต่บ่ฮู้ เพิ่นออกมาหรือยังแต่สบุญกับบ่ฮู้เพื่อนของเพิ่นแต่ว่าสิเข้าไปหาทั้งสาวกล้วยก่อนไปถามเพิ่นแต่สิให้สาวกล้วยพาไปเพื่อนเพิ่นเอาว่าตรงนี้เนาะ
เออ
โดย ตอนนี้ <coughs> สาวบุญกำลังสิไปเพื่อนสาวกล้วยก่อนตอนนี้ ซื้อน้องอ่ะน้องไก่บ่ตรงนี้
แม่นชื่อน้องไก่
โดย น้องไก่เพิ่นนะ อยู่บ้านสาวกล้วย
เออ
โดย แต่ว่าเฮากับบ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนหลังไรแล้วก็เพิ่นอยู่ไสในตอนนี้
เพิ่นว่าสาวกล้วยเคยถ่ายเพิ่นว่า
เนาะ แม่น สบุญเบิ่งในคลิปแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็บ่คุ้นแถวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสบุญเคยเข้ามาที่เส้นทางแถบนี้เนาะ อ่ะไหนๆก็เข้าไปถามทั้งสาวกล้วยเลย เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่สาวกล้วย บ่อยู่ซ้ำบ่จัก เอ้า สาวน้อยโปรออกมาเลย ตกใจเบิด <laughs> พอได้พอได้หลังคาเฮือนสาวกล้วยพู
เออ
เห็นหาเห็นแต่หลังคาบ่ได้เข้ามาแต่งเหิงเลย
เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ
โดยย่านแต่ว่าสาวกล้วยบ่อยู่เฮือนแต่เฮาสิฮู้เฮือนเพิ่นอยู่บ่เนาะแถบนี้พอฮู้จักเพิ่นอยู่บ่ ถ้าแนวใดก็มาลุ้นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องไก่ที่สะบุญตามหานี่เพิ่นอยู่บ้านนี่อยู่บ่เดือบ้านอื่น นี่
คือเปิดประตูอยู่
คือเปิดประตูไว้อยู่ เปิดประตูไว้อยู่ได้ ปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวลงไปก่อนมาตอนนี้
เอาไอ้เจ้าลงไปก่อนเดี๋ยวข้อยสิไปขับรถไปจอดรถไว้พุ่นเพื่อรอเพิ่นนะ
โดยโดย โดย โดยตอนนี้สบุญลงมา เนี่ย เขาเพื่อนเพิ่นไล่อยู่บ่คือใส่ประตูพักได้สะกล้วยอยู่เพื่อนอยู่บ่ ประตูเพิ่นล็อก อ้าว <laughs> สบายดี อยู่ ล็อกเคลื่อนไว้คักแท้ โอ้ ป้าโตหูโสเกี่ยวอย่างดีเลย แม่ว่าไอ้กว่าสิเข้าเฮือนได้ดิปลดอันนี้ก็ ประมาณชั่วโมงหนึงเจ้าของบ้านเห็นก่อน โอ้โดยสบายดีบ่ได้เห็นแตะเหิงแน่ โดย อัดแบ้ โอ้เฮาน่ะปลดอยู่พี่ปลดอยู่ <laughs> โอ้
พ่อเฮ็ดเลยอัดไว้ก่อน
โดยป้าบ่ได้มาแต่เหิงในพักหญ้าตกตา ป้าโต ปลูกผักขายบ่นั่นน่ะ
ปลูกไว้กินแน่ขายแน่
จ้าเอสาวน้อย สวัสดีล่ะ
สบายดีก่อนลูก
นั่นก็มีนาบ่
โดย สบายดีลูกเขินแล้ว
เขินแล้วบ่เห็นแต่โลนเขินแหละ
มื้อนี้เอื้อยก็มาแล้วมื้อนี้ค่ะ
ฮะ
มื้อนี้เอื้อยมามื้อนี้มีหยังเด้เนาะเอื้อยเนาะ
ซื้อหยังก็เพิ่นนี่เดี๋ยวสิถาม
น้องลิน
น้องหยังก็
ลิน
น้องดิน
โดย
น้องดิน
น้องก็ปลูกเฮ็ดปลูกกันนั่นแหละก็
ยังปลูกอยู่บ่เฮ็ดน่ะ
ปลูกแต่ยังทันได้ออกเลย
อ๋อ
เดี๋ยวออก
ยังบ่ได้ออกหรือว่าออกเดี๋ยวสิซื้อซอย ว่าก่อนสิไป รบกวนสาวกล้วยเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเพิ่นก่อน มีเรื่องอย่ารบกวนได้อมื้อนี้ ปล่อยสาวกล้วยตกใจเลยเนาะ <laughs> ป้าผักบ้านภาษาไทยเพิ่นเอิ้นสาระแหน่บ่เนาะแต่ภาษาลาวเอิ้นบักเสริม
เดี๋ยวสิเก็บให้เอ้ยมากินมาเติมนอกมาเก็บขายอยู่เลย
ผู้เพิ่นปลูกสูดเด้งได้บ่ได้เข้ามาแต่หึง นั่นก็ผักคะโห บวบ ป้าตัวขี้พุ่น
ลูกก็เริ่มเฮ็ด YouTube ได้2-3มื้อ
อ๋อเป็นอะไรจังเด้อ
ไอ้ออกไปถ่ายคลิป น้องว่าสิโทรหาบ่มีเบอร์เอื้อย
โทรหาอะไร
แบบว่าอยากให้มาช่วยน้องไก่
โอ้น้องไก่อยู่บ้านใด
บ้านน้องมะแงวนี่แหละแต่ว่าตอนนี้นะออกมาจากห้องหมอแล้ว
อยู่ไกลว่าจากเฮือนน้อง
อยู่กลางบ้านพุ่นแหละ
กลางบ้านพุ
โดย
โอ้ เพิ่นเป็นแนวไรน้องไก่
ได้ว่าขึ้นกกล้วยหั้นนะแล้วถ้าไล่ลงมาแล้วไม้แทงหว่างขานี่นะ
ขึ้นกกกล้วย
แม่นแบบด้วยความดื้อหั้นแหละเอ้ยขึ้นลิ้นว่าซั่นซะ
เละเป็นอะไรเฮือนซ่านของเพิ่นบ่ได้มีแบบบ่มีเงินมีทองรักษาน้องบ่
ว่ามีบ่ก็มีแบบว่าก็พออยู่พอกินแบบหากินไปวันๆตามบ้านตามเมืองนั่นแหละแต่ว่า โดยที่ว่าน้องเพิ่นน่ะเป็นคนที่แบบมักเฮ็ดแนวบ่ดีหั้นนะแบบมักไปลักไปหยังของคนหั้นนะเอื้อย
ผู้น้องไก่นี่บ่
โดยแบบว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบขาดความอบอุ่นหั้นนะ
อ๋อ
ขาดแบบว่าบ่ได้อยู่ได้กินคือคนอื่นหั้นนะทุกข์อยู่แต่ว่า เพราะแบบว่าจักสิเว้าแบบใดแบบคนบ่อยากเบิ่งหั้นนะแบบเขาปะเขาหยังหั้นนะ
บ่ง่ายว่าทุกข์แหละไปคิดแต่สั่งคนอื่นโอ
โดยแบบว่าด้วยที่ว่ามักไปลักของคนน่ะคนละซัง
้
ซังแล้วบัดทีนี้พ่อแม่บอกบ่ได้แล้วพ่อแม่ก็อยากปะหั้นนะปะตามพี่ตามน้องหั้นนะปะตามคนอื่นหั้นนะ
เออกับ เอ้า สร้างว่าแท้
ปะได้เป็นเกือบ2 อาทิตย์พู้นใดปะให้ได้มันเน่ามันหยังน้องก็พาไปโรงหมอก็เบิดหลายเติบหั้นแหละ
โอ้ครั้งแรกหันเจ้าว่าสิโทรหาเอื้อยอยู่
โดยแต่ว่าด้วยจำเป็นว่ามันโทรหาไผบ่ได้เพราะว่า น้องก็ติดตามข่าวบ่เตียงบ่หยังแบบว่าคนบ่ค่อยอยู่บ่มีเบอร์ก็เลยแบบ
ย่านโอ้ย่านแบบว่ายังกำลังบุ่น
โดย
ได้บ่กล้าโทร
โดย
อ๋อ
แบบว่า ตอนที่พาไปน่ะจ่อยยังเอ้ยครบเบิดนะแบบกลิ่นเหม็นออกเลยแบบว่าคนปะหึงหั้นนะแบบ ปะให้แผลเน่าแบบให้ตายไปให้ตายหั้นนะแต่ว่าบ่ตายคนยังบ่แม่นยังบ่ฮอดมื้อตายหั้นนะ
อื ม แม่มีแม่มีพ่ออยู่บ่
มีแม่มีแม่เฒ่า
มีแม่แม่เฒ่าพ่อน่ะบ่มี
โดย แบบว่า น้องก็จักสิเว้าแบบใดบ่อยากเว้าออกไปหลายแบบมันจั่งใดคนที่ว่าเราบ่ดีหั้นนะ
แม่นแม่นเฮา
โดย
ว่าง่ายๆว่าน้อยอันน้องอยู่ในบ้านนี่น้องก็เป็นเด็กที่ว่าดื้อ
น้องก็ช่วยแล้วก็ช่วยแบบ โดยแบบแม่ก็สิเว้าพื้นแม่ค่ะบ่อยากเว้าปานใดออกคลิปโดย
เออ เมื่อบ่มันบ่ดีก็เฮาก็บ่เว้าเนาะเพราะว่า
แม่เลาเราบ่อยากเว้าหลาย
โดยเฮาก็บ่อยากก้าวก่ายกับอัน
เท่าที่เอื้อยเข้าไปดูคลิปเอื้อยหาสิรู้ดอกว่าเป็นคนแบบใด
อืม
คนเราบางคนก็งามแต่รูป แบบรักษาแต่ตัวเองโดย
จูบบ่หอมคือเพิ่นว่าเนาะ รักษาแต่ตัวเองบัดลูกเป็นบัดบ่รักษา
โดยเว้าหลายก็ย้านผิดใจเขายาก
เออดีแล้วล่ะบ่เว้าก็อย่า
เราก็ โดย น้องก็ใช้จ่ายหลายแล้วที่นี่เขาก็ออกมาแล้วแต่โรงหมอแต่ว่ามัน
อืม ไผซะอันไปค่าใช้จ่ายอันออกอันค่าโรงหมอค่ะ
น้องกับแม่
แม่ของเจ้านะ
ผู้ที่แม่โดย
โอ
แต่ว่าด้ว้ยที่ว่ามันบ่มีไผเลยแบบไผก็ถิ้มน่ะนะแบบว่า น้องก็ถิ้มบ่ได้ว่าคนทั้งคนก็ต้องจำเป็นแหละก็เลยแบบตัดสินใจ
อืม เพราะว่าเพื่อใหญ่ขึ้นมาเขาเป็นผู้เป็นคนเนาะ
เบิดเท่าใดก็เบิด โดย
อืม
เฮ็ดได้แหละก็จำเป็นได้เช็ดได้เมี้ยนเอา ตอนที่ออกมานี่ก็น้องก็บอกอย่าฟ้าวออกแต่แผลมันก็เริ่มแบบดีขึ้นจากที่ว่าเป็นหนองเป็นเน่าก็เริ่มดีแล้วหั้นนะคนก็เริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแหน่แล้ว
โอ้ แล้วน้องอันไปอันเสียค่าหมอนี่เบิดเท่าไหร่
หมดเกือบ3 ล้านปลายทั้งค่ารถพาไปนำโดย
3 ล้านปลาย เป็นเงินบาทเฮาเท่าไหร่6,000บ่
6,000 7,000พู้นแหละ
6,000 7,000แต่ว่า
โดย หมดหลายนะบ่ได้ไล่ค่ารถค่าลา
แม่เจ้าฝากมาให้เจ้าไป เงินแม่พร้อม
โดย โดย
อืมโดย
แม่น้องก็แบบบ่อยากให้เว้าออกคลิปออกหยังแต่ว่ามันก็คือเว้าหั้นแหละคันสิเว้าว่าแบบเงินผู้ใหญ่ใจดีผัดบ่ได้เพราะว่ามันบ่แม่นเดะซะ
เป็นเงินแม่ของสาวกล้วย
โดย
โดยเฮาก็เว้าส่ำนี้เฮาก็บ่ได้เว้าก้าวก่ายเนาะ
โดยแบบเพิ่นก็บ่อยากให้คนรู้หลายหั้นนะก็เลยแบบเว้าไปเนาะแบบ
อ
เฮ็ดให้มันจำเป็นแล้วก็คือเว้าแหละ
ื ม
แบบว่า เราช่วยแบบอีต้นเด็กน้อยแบบแม่ปะแม่ถิ่มแม่แบบ คิดที่จะปะลูกได้ ถ้าเฮาน่ะมีดินก็ได้ขายดินว่าซั่นซะ
แม่น
มีเฮือนก็ได้ขายเฮือนแหละ
แล้วเรามีดินมีดอนมีไร่มีนาอยู่บ่
เรามีเฮือนอยู่มีดินอยู่ คือเอื้อยเคยไปช่อยอยู่บ่เตียงเคยไปช่อยอยู่ แต่ว่าช่อยเทื่อเดียวแม่น
เอื้อยเคยไป ซื้อน้องไก่
โดย แม่เลาหั้นน้องก็บ่รู้ชื่อปานใด
แม่นเอื้อยเคยไปอยู่บ่น้องไก่ อยู่กลางบ้านบ่
โดย
หรือว่าบ้านดงมะเงียวมันอยู่มันหลายคนเนาะเฮาที่เฮามาซอยเฮาก็จำบ่ได้แน่
โดย แต่มันก็เริ่มไข้แหน่แล้ว แต่น้องก็ยังส่งเสียเรื่องค่าพาไปล้างบาตร
โอ
โดย ยังพาไปล้างบาตรเพราะว่าเขาบ่มีรถ
้
จำเป็นได้พาไปซื้อสำลีซื้อยาหยังส่งให้อยู่คือเก่า
นั่นแหละที่เอื้อยเข้ามามื้อนี้ก็เอื้อยมารบกวนว่าจะถามเคสนี่แหละ
โดย
พอดีเลย ก็ยังบ่ได้ถามสาวกล้วยเพิ่นก็ว่าสิโทรหาอยู่แต่ว่า ได้รู้ข่าวเรื่องราวที่ทีมงานเฮาเป็นได้เพิ่นได้บ่กล้าโทร
โดย
ว่าย้านวุ่นวายย้านแบบยากคาเวียก
โดย นั่นแหละก็ปกติแล้วน้องก็สิมักโทรหาบ่าวเตียงโทรหาบ่าวจันอยู่เวลามี
แม่นแต่ว่าสุดตอนนี้ก็คือรู้ทั้งรู้เนาะเฮาก็บ่อยากเว้าหลาย
หั้นนี่ โดย น้องก็ติดตามข่าวอยู่แบบก็เป็นห่วงอยู่เพราะว่าสิไปเยี่ยมก็บ่ได้มันไกล
แม่นแม่นโอ้ไปนี่ประมาณ5ชั่วโมง6ชั่วโมงพู้นจั่งฮอด
โดย โดย
แม่น
แต่ว่า ด้วยน้องก็แบบ ก็จังว่า
คือเอื้อยไปนี่เอื้อยถ้าว่าเอื้อยไปเจ้าสิพาเอื้อยไปอยู่บ่
พาไปได้แต่น้องอยากเว้าแบบว่า ถ้าจะช่วยหาจะช่วยน้องเขาแบบรักษาก็ ให้ช่วยตัวน้องอย่าเอาเงินให้แม่หั้นนะบ่อยากให้มอบเงินให้แม่เพราะว่า จะรู้อยู่ว่าเราบ่อยากค่อยปานใด
เว้าง่ายๆซำว่าอยากซื้อยาก็แม่นซื้อยามาให้
โดยพาไปหาหมอก็พาแบ้บว่าถ้าอยากให้ก็ให้แค่พอซื้ออยู่ซื้อกินอิหยังแบบ
โอ
คือไปโรงหมอก็บ่กล้าที่จะให้หลาย
โอ้
ถ้าคนมันอยากปัวหั้นเขาปัวตั้งนานแล้ว
อันนี้คือสาวกล้วยเตือนบอกก่อนเนาะ
โดย ถ้าแบบว่าเจ้าจะซื้อยาเจ้าก็ซื้อยาไปพาไปได้อยู่
โดย
พาไปได้ก็
มื้อนี้หั้นสิอาจจะบ่มียาแต่ว่าคือสาวกล้วยบอกว่าถ้าอยากเอาเงินให้ก็เอาให้ก่อน
เอาให้แบบว่า
แบบเอาให้แต่ว่าบ่ให้หลาย
โดยให้แบบว่าสมมุติเนาะเอื้อยที่ว่าเออบ่มีเงินซื้อเขาบ่มีเงินซื้อกินก็ให้ซะซื้อกินหั้นนะแต่ถ้าซื้อยาแบบให้ไปซื้อยาไปปัวน้องอะเขาบ่ค่อยอยากอันนั้นปานใดนะ
ทางแม่เพิ่นนี่สิบ่ซื้อมาให้
โดย
โอ
เพราะว่าเห็นสังเกตเวลาน้องลงคลิปน่ะน้องก็สิบ่เคยยื่นเงินแบบเป็นก้อนจะมีแต่เสียให้ค่ายาไปเลย
้
เสียค่ารถค่าลางค่าหยังค่ากินน้องก็สิยื่นให้เล็กๆน้อยๆเพราะตัวน้องเองก็บ่ค่อยมี ถ้าสิให้หลายก็แบบว่าเพราะเรายังมีเวียกอยู่เด้ถ้าให้แม่เราหมดแล้วเราสิเอาเงินในไสไปปัวน้องเพิ่นหั้นนะ โดย เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันดี
อันนี้ก็มีทั้งอันพี่ใจะดีเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะแต่ว่าทางสบุญก็บ่ได้ถามนะว่าพี่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ
โดย โดย
เพิ่นฝากมาว่า อยากช่วยเคสนี้แต่ว่า
โดย
เผื่อสะกล้วยว่าถ้ามีเงินหลายก็บ่พอให้น้องได้ก็สิโทรปรึกษากันกับพี่เพิ่นก่อนว่าสิให้สะบุญซื้อยามาให้น้องหรือว่าซื้อได้อยู่ได้กินมาให้เด้ย
โดย โดยโดย
โอ้แต่ว่าให้
แบบว่าถ้าอ้าย
แต่ให้บ่หลาย
โดยแบบว่าอยากให้ส่งเสียเป็นค่ารักษาดีกว่าซื้อของอยู่ของกิน
อื
แบบว่าอยากให้น้องเพิ่นหายหั้นนะ
ม
โดยเพราะว่ามื้อวานนี้น้องไปก็แอวอยากได้โทรศัพท์มื้อวานนี้
แม่น มันบ่แม่นสิจำเป็นเด้อตอนนั้นเนาะ
น้อง โดยน้องก็เลยตอนแรกหาไปถ่ายคลิปถ่ายหลังจากที่ว่าเขาเจ้าแม่เขาเจ้านั้น เว้าเรื่องเงินหลาย
อ
น้องก็อยากได้โทรืศัพท์หลายเพราะว่าโตสาวกล้วยเองค่ะอยากยู่ให้มันดีตรงแผลตรงบาดหั้นนะโดยที่แบบ
ม
มันจังบ่ได้เป็นของคาใจเฮาหั้นนะ
เฮาได้ซอยแล้ว
โดยอยากให้มันดี้ไปเลยหั้นนะ
โอ ถ้าว่าแบบนี้เว้าแบบตรงๆบ่อ้อมค้อมก็บ่ต้องว่าหยังหลายให้แม่เขาเจ้าเลยเนาะรักษาให้รักษาน้องเขานะเนาะ
โดย
อ๋อ
แบบว่าแม่เขาเจ้าก็ เป็นคนที่แบบว่า บ่ค่อยร้อยปานใดกับลูกกับเต้าหั้นนะ
อืม เป็นคนใดเนาะสะบุญเคยไปซอยอยู่สะกล้วยวะ
น้องก็บ่ขอระบุออกทางจอเนาะย้านมันเป็นหั้นเป็นนี่บ่ดี
แม่ นๆๆ
แต่ว่าแม่ของเพิ่นนี่น้องไก่นี่เคยยกให้คนไปเลี้ยงแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว
อืม แล้วเป็นจั่งใดจั่งเอาคืนมา
โดยที่ว่าน้องไก่เพิ่นเป็นคนแบบที่เคยสาวกล้วยเคยเว้าหั้นแหละโดยแบบว่า
โอ้เขาเจ้าคืนบัดนี้
โดยแบบเขาเจ้าก็กลับคืนมาน้องก็เคยแบบ
อ๋อ
ถูกเขาตีเขาหยังหั้นนะแล้วอยู่นำเขาบ่ได้
โอ
โดยก็เลยกลับมาแต่ว่าแต่มันก็ยังเด็กน้อยอยู่
้ น้องไก่นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดยยังน้อยอยู่หาก็11 ปี ยังน้อยอยู่ถามว่าใหญ่บ่ก็ยังบ่ทันรู้ความดอกส่ำนี้
อืม
ยังรู้จักอยากได้แบบว่าเด็กน้อยบ่เคยได้บ่เคยกินบ่เคยมี
อืมโดย
เลย
เจ้าสิทำว่าเจ้าอันบ่คาเวียกนี่ จะไปได้บ่หรือว่าเนาะเรียนลูกให้
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ ทำไม เพราะว่า
มันสิมีทางเข้าไปบ่อนกกขามใหญ่หั้นเด้แหละขี่รถไปหั้นเด้อน้องสิให้อ้ายเพิ่นขี่รถนำพากันพาไปเลย
อ๋อ อืมโดย โอเคแม่พี่น้องเอ้ยถามสะกล้วยเพิ่นบอกว่าสะบุญเคยไปแต่เพิ่นให้เบิ่งภาพแหละพอจำเพื่อนเพิ่นได้อยู่
โดย
โดยน้องไก่คนในบ้านเพิ่นเอิ้นน้องไก่เนาะแต่ว่าสะบุญเคยมาถ่ายตอนนั้นเอิ้นน้องภูเงิน
โดย โดย
เคยซื้อชุดนักเรียนใหม่เพิ่นอยู่เบิ่งรูปแล้วจำเพิ่นได้อยู่
โดย โดย
สิลองเข้าไปเบิ่งเพิ่นมาแต่โรงหมอแล้วเนาะน้องเนาะ
โดยโดยมาแล้วมาวัน
โดย สิเป็นจั่งใดเข้าไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางพี่เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาได้หลายมื้อเติบแหละ
โดย โดย
ให้น้องไปรักษา
โดย
ไม่น่าไปก่อนเด้อล่ะเด้อ
บ๊ายบายถูกยาลูก
บ่ได้ซื้อนมมาฝากซ้ำ
โดยบ่เป็นหยังเอื้อย
<laughs> ย่านบ่อยู่เฮือนแน่มาบ่ได้มาแต่เฮิงได้เพราะว่าเห็นเจ้าไปนู่นไปนี่ตลอด
โดย แม่ว่าน้องก็แบบไปขายเครื่องแหน่บางเทื่อก็แบบห้อยเห็ดแหน่แบบปลูกเห็ดนะแบบบ่ค่อยมีเวลา
อืม จักมื้ออันเฮ็ดสิออกนี่
ประมาณอีก2 อาทิตย์พู้นแหละ
2 อาทิตย์บ่ได้ไก่พันธุ์หั่นไก่ไข่น่ะเบิดแล้ว
น้องให้เบาเตียงเมื่อมาแล้วโดยยังมีแต่ไก่ลาดแต่ว่าไก่ลาดก็ยังบ่ทันได้เอามาหมด
โอ้ คือว่ายังอยู่ซื่อๆตอนนั้นหั่นขายบ่เตียงเท่าไหร่นะ
เพิ่นเอาให้แบบว่าแบบบ่ได้ขายแบบต่างซอยนะ2,000โดย
เบิดหั่นบ่
โดย
2,000 บาท
โดย
โอ้
8 โต
ตอนนี้อยู่ในบ้านของน้องอ้อมตอนนี้ไก่ไข่
โดย โดย
ไข่คุมื้อคุมื้อ
ไข่ได้แบบว่ามันเริ่มแบบว่าน้องค่ะคิดว่ามันสิบ่ไข่ก็คือแบบมันยังบ่ฮอดขวบ
เอาตอนอยู่นำน้องยังบ่ได้ไข่บ่
ไข่
โอ
เริ่มไข่น้องก็อ้ยู่นำไก่หั้นแหละเริ่มไข่แล้วแต่ว่าน้องสิไปเฮ็ด แล่นบัตรประชาชนนะแล้วก็เลยแบบต้องให้เบาเตียงเอากลับไปให้คนอื่นเลี้ยงเพราะว่าน้องบ่มีบ่อยู่ย้านมันตาย
ตอนนั้นเจ้าสิข้ามไปพุ่นได้ไปไทยเนาะ
โดย โดยตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิไปมื้อใดนะยัง
โด นี่สิไปอยู่บ่นี่
แบบว่าต้องได้ไปหาแม่ไปหยังไปๆมาๆทางนี้ก็ปะบ่ได้ทางนั้นก็ปะบ่ได้
แม่นถ้าไปนี่ไปเบิดคุคนได้บ่
น้องก็ทางนี้ยังมีพ่อ โดย
โอ้มีหน้าไปเที่ยวไทยบ่ ไปไทยหันไปอยู่ไส
ไปอยู่จังหวัดตราด
จังหวัดตากอยู่ใต้พุ่นบ่โอ
โดย โด้ย
อย่าลืมเด้อซื้อเอาของใต้มาฝากหน่อยเด้อ
ยังอีกโดนอยู่ว่าแบบว่ายังถ้าไปตรวจ DNA หาออกมาแล้วแต่ยังบ่มีโอกาสได้ไปแม่เพิ่นยังถ้า
ตรวจอันที่ ตรวจนี่น่ะคือแบบใด
ตรวจเลือดหั้นนะ
อ๋อ
ตรวจเพื่อว่ายืนยันว่าน้องนี่เป็นลูกของแม่ผู้นี้แท้หั้นนะยืนยัน้ตัวตนเพราะว่าน้องขาดการรายงานตัวทุกๆ5
โอ
ปีหั้นนะ
ตอนนี้ยังบ่ได้ออกผลตรวจ
โดยโดย
โดยไปซะเอ้ยเมื่อก่อนมานี่มื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมมายามอีกอยู่ดีมีแฮงเด้อโดยขอบใจหลายๆ
โดย โดย โดยขอบใจเด้อเด้อเดินทางปลอดภัย
ทางสะกล้วยเมื่อก่อนเด้อมีนา
โดยโด
เอ้
ย
ยปากแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ตะกี้
เว้าแน่แล้ว
เอ้ยบ๊ายบายเด้
แต่ว่าจากที่บ่อายไปแฮ่งอายกว่าเก่า
บ่
ไปไสก็แบบหมูบอยู่แบบขี้อายไปเลยเป็นคนขี้อายไปเลย
บ่ก็ขี้อายล่ะ
ถ้าเข้าโรงเรียนได้พู้นแหละแต่ว่าไปนี่จนลืมเรือน
ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนอยู่
ไปหลิ้นนะ ยัง แบบว่า
ไปขอบใจหลายๆน้องเอ้ยโดย
โดย โดยโดยโดย
ไปเด้อเอ้ยสิลองเข้าไปเบิ่ง
โดยโดย
ว่าเป็นจังใดเนาะ
โดย
แต่ว่าแผลเพิ่นหันไข้แน่แล้ว
ก็จักสิว่าแบบใดว่าไข้ก็คือบ่ไข้ โดยเพราะว่ามันเป็นแผลเน่ามันบ่แม่นแผลสดนะ
โดยไปเบิ่งได้เป็นจังใดเนาะ
ต้องใช้เวลา โดย
โดยไปขอบใจทั้งน้องหลายๆโดยก็โอเคเนาะทางสบุญก็ได้มาหาทั้งน้องกล้วยเพิ่นก็เฮือนซานของน้องนี่แหละมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นมาถาม
เดินทางปลอดภัยเด้อเอ้ยเด้อ
ทั้งในบ้านเขาเจ้าเอิ้นชื่อน้องไก่แต่ว่าตอนสบุญไปหาหันว่าน้องผู้เงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจักสิแม่นคนเดียวกันหรือบ่เนาะ ก็เข้าไปเบิ่งและถามไปได้แหละเพราะว่าทั้งสาวกล้วยเพิ่นก็สิพาไปอยู่แต่ว่า ถ้ายันน้องเพิ่นยากเวียกแน่เลยบ่อยากรบกวนทั้งสาวกล้วยเพิ่นเนาะโดย
เอายังไม่จบ
ป่ะ บ่ต้องมีบัดนี้
ไป
เราก็สิได้ไปหาเบิ่งนำกันเนาะ
มาเด้อ
โดย ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเลยกับทั้งสะกล้วยเพิ่นเล่าว่าทั้งน้องหันไปปีนต้นกล้วยเนาะ
แม่น
ความดื้อของเด็กน้อยแหละไปปีนต้นกล้วยแหละต้นกล้วยมันก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันต้องมันมืน
มันมื่นอยู่แล้วเนาะ
แม่นมันแบบนี้สังเกตต้นกล้วยเนาะไปปีนแบบลงมาพอดีไปทังกับไม้ ได้เป็นแผลเป็นทางครอบครัวของเพิ่นก็บ่มีเงิน ก็ได้พาแบบอยู่ไปตามภาษาหั่นแหละให้แผลมันเศร้าเองมันก็บ่เศร้าได้เนาะ โดยก็ทางสาวกล้วยเพิ่นกับแม่สาวกล้วยเพิ่นก็ได้ซอยเดือเข้ามา พาไปเหินหาหมอเพิ่นพี่น้องเลยก็ได้แผลก็ไข้แน่แล้วตอนนี้ ถ้ามีเงินก็แม่นแต่ว่าเฮาซื้อหืดซื้อยามาให้ทาง น้องไก่โดยตอนนี้ แต่ว่ามื้อนี้สบุญเข้ามาทางพี่เพิ่นก็ว่าให้สบุญเอาเงินมามอบให้เด้อเพิ่นว่าเนาะโดย ป้าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ทั้งแม่น้องน้ำพิงหันสิขอจบคลิปตัวนี้ไว้ก่อนแต่แนวใดก็มาติดตามทางช่องสบุญบรรณาอีกช่องหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยจากคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนกราบคำว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุขคนให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยโดย